เนื่องจากมีการอัปเดตเวอร์ชันของ ADOBE Premiere Pro นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ข้ามเวอร์ชันแต่อย่างใดมีการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็หน้าตามันค่อนข้างเปลี่ยนไปเล็กน้อย เราก็เลยทำมานำเสนอเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ ยี่สิบสองจุดสามจุดศูนย์ นะครับ อ่า ยังเป็น วี สองสิบสอง อยู่นะ แต่ว่าเป็นจุดสามแล้ว เปิดปุ๊บ เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Quick Menu ที่เพิ่มเข้ามา หน้าหลักคือหน้า Edit นะครับ เขาก็จะมีหน้า Import ให้ครับ นี่ก็สามารถ Import ไฟล์ได้ เปิดมาแบบเป็นหน้าต่างเต็มจอแบบนี้เลย ไม่ค่อยคุ้นนะ ส่วนตัวยังไม่ชิน ปกติหน้า Edit เนี่ยมันก็จะจัดการได้หมดอยู่แล้ว ต่อไปหน้า Export ครับ อันเนี้ยเปลี่ยนไปพอสมควรเลย <laughs> เปิดมางงพอสมควร เฮ้ย Export เราต้องมานั่งดูอะไรอย่างนี้นะครับ มันสามารถไล่เปิดทีละส่วนนะครับ เออ แรกๆอาจจะงงครับ เดี๋ยวใช้ไปก็ชินนะฮะ ก็สามารถ add ลงกับพวก YouTube อะไรอย่างนี้ได้เลย Facebook เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่สามารถ add ไฟล์อัปโหลดเข้าไปได้เลย ประมาณนี้ฮะ และกลับมาที่หน้า Edit ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Workspace เออ ปกติมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะ แต่ตอนนี้เขาขยับขึ้นมาอยู่ทางขวาและมีคำว่า New ตรงนี้ เออ อันนี้เพิ่งสังเกตลองกดดูดีกว่ามันคืออะไรครับ อ่า หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เออ อันนี้ก็จะเป็นส่วนอันใหม่นะครับที่เขามีเพิ่มเข้ามา อันนี้มีอยู่แล้วนะเมื่อก่อน Quick Export เออ อีกส่วนหนึ่งนี่เปิดแบบหน้าจอเต็มๆครับ ปึ๊บ คือเมื่อเรากดเนี่ยมันก็จะเป็นการแสดงผลแบบเต็มหน้าจอ ถ้าเราต้องการปิดก็แค่กด อี เอส ซี แค่นั้นเองนะครับ เออ อันนี้สะดวกนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้เปิด พรีวิว ให้ลูกค้าดูแบบเต็มๆจอแบบไม่ต้องมานั่งดึงอะไรแบบนี้ โอเค ก็อันนี้เป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะกับ Adobe เวอร์ชันใหม่ ยี่สิบสองจุดสามจุดศูนย์ นะครับ